เส้นทางรถไฟถือเป็นบทบาทสำคัญในปฏิบัติการนี้มันขนส่งทหารญี่ปุ่นกว่า 80,000 นายไปยังตะวันตกของพม่า เดือนมีนาคมพวกเขาข้ามหุบเขาชายแดนและเข้าล้อมเพื่อป้องกันทหารจากอังกฤษและอินเดียที่เข้ามายังอิมฟาล การรุกคืบเบื้องต้นของญี่ปุ่นเป็นไปตามแผนแต่เมื่อเส้นทางขนส่งยิ่งยาวความกดดันต่อทางรถไฟก็ยิ่งเพิ่ม มันขนส่งอุปกรณ์ทางทหารกว่า 50,000 ตันและทหารกว่า 20,000 นายเพื่อเสริมกำลังรุกราน แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอที่อิมฟาลกองกำลังอังกฤษและอินเดียตรึงกำลังแน่นหนา กว่า 4 เดือนที่ญี่ปุ่นบุกกองกำลังต่อต้าน จนเดือนกรกฎาคมทั้งเสบียงและอาวุธร่อยหรอ พวกเขาจึงยอมถอนกำลัง การต่อสู้และการล่าถอยทิ้งให้ทหารญี่ปุ่นกว่า 30,000 นายต้องเสียชีวิตและบาดเจ็บ 23,000 นายทางรถไฟกลายเป็นเส้นชีวิตสำคัญเพื่ออพยพกองกำลังญี่ปุ่น
การพ่ายแพ้ของญี่ปุ่นที่อิมฟาลนั้นรุนแรงมากครับมันถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดของการต่อสู้ ครับ
การก่อสร้างทางรถไฟไทยพม่านั้นเป็นงานวิศวกรรมอันน่าทึ่งที่สุดท้ายมันถูกมองว่าเป็นความล้มเหลวเพราะมันไม่อาจเติมกำลังให้แนวหน้าของญี่ปุ่นได้อย่างที่ต้องการเลย
ทางรถไฟไทยพม่ากลายเป็นทางรถไฟสายมรณะ เฉลยศึกกว่า 60,000 นายที่ได้ทำงานกับ เสียชีวิตไปกว่า 12,000 ราย พร้อมด้วยแรงงานเอเชียกว่า 90,000 ราย ผู้เสียชีวิตกลายเป็นอนุสรณ์ในประเทศไทยและพม่า สุสานทหารสัมพันธมิตรช่องไก่ถือเป็น